เอาละ อืมเอานี่ไปกิน ไม่เอา คิดว่าที่มันจะน่าเป็นอาวุธนี่แหละ ห้ามคิดถูกก็ใช่นะ นี่ผมคิดนะมันก็ใช่นะ จริง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแจ็คเอ็นผมผมมาเล่นเกมแล้วบอกครับ ครั้งนี้อัปเดตใหม่ครับผม ว่า นะครับป้าผมนอนโกนครับผม น้องก็จะเล่นตอนต่อนะครับผม นี่อาทิตย์ดาเลย <laughs> วันนี้อัปเดตมาผมก็สามารถไปนี้ได้เสร็จแล้วครับ นี่ เฮ้อไปแล้ว อะไรอ่ะ คุณครับผม วันนี้ โอเค แล้วกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะ เออท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผมก็จะทำการรับ อัปเดตใหม่ทีนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้เลย ไปเลย อืม this and เฮ้ย ครั้งนี้ก็ครับกลับมาเล่นเริ่มใหม่ครับ แต่ว่า ครั้งนี้มีคำไม่ครับครั้งนี้มีคำใบ้แปลกครับ สวัสดีมนุษย์ สวัสดี ฉันชื่อ เจสบ็อก เฮ้ย เอ๊ะ อันนี้ตัวสูงเท่ากันเลย เท่ากันแหละ สวัสดี สวัสดีฉันฉันมีชื่อว่าเจนบอกเออแล้วฉันมีชื่อฉันช่วยไหม แล้วเธอแล้วใครแล้วเธอเป็นผู้เสือ อยู่นู่นแหละผมก็ไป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 ครับ อืมเจนบอสพอป เอสเคป แล้วก็ไปต่อไปอืม ว้าวขยะเฮ้ยโอ้ยเธออยากเพียบเลย นี่บอกเลยคุณบาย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  มันได้ของดีแหละ ได้ของดีอันนึงของดีอันนึง ดีของดีของดี คุดคุดคุดเฮ้ยจะอึดไม่เอาดีกว่ากากาก มันก็ต้องเก็บดาวนู้นเลยเก็บดาวครับเก็บดาวเก็บดาว เก็บดาวข้างนึงนะเก็บดาวมาให้หมดเลย แล้วปุ๊บปุ๊บ เนี่ยไอ้จะนี่ไม่ได้อ่ะไม่เอาอ่ะ นี่บุดมาเยอะเลย อะไร อืมเอานี่ไปกิน ไม่เอา คิดว่าที่มันจะน่าเป็นอาวุธนี่แหละ ห้ามคิดถูกก็ใช่นะ นี่ผมคิดนะมันก็ใช่นะ จริง มันก็ไม่ใช่อืม ขุดขุดครับขุดครับขุดขุดขุด เออป้ายเหรอ ป้ายพิซซ่าอันนี้กว่า โอเคผมมีของดีแหละเอ้ยกระทะทองแดง กระทะนี่หว่า เอออยากเจอกระทะกระทะตบหัวมานานแหละ เออเขาก็เบิกนะเอาตอนนี้ก็เหมือนมันนะ เอ๊แต่ว่า เอ๊ะทราบคุณเหมือนทำไมเนี่ย เออฉันก็จะมาสำรวจที่นี่สักหน่อยนะ อืม เอ๊ะ ฉันว่าน่าจะเขาน่าน่าเป็นมนุษย์พูดแน่นอนพวกเราระวังด้วยนะดูด้วย เอิมฉันคิดว่าเขาไม่ใช่มนุษย์หรอกนะ เออฉันก็ว่า แมวคุย ย่าไอ้มาสั่งน้ำน้ำน่ารักมากเลยครับคนนั้นน่ะ เล่าเล่าเออ โอเคกันนะ เราเราเราตัวเล็กน่ารักจังเลย ย่า เงียบเงียบเงียบ กระทะกระทะกระทะตบหัว เขาเรียกว่ากระทะพับจี เพื่อเอานี้ดีกว่าเทกว่าอีก โอ้ไม่นั่นมัน หุ่นยนต์เถื่อน มันเสร็จแล้วล่ะมันจบไปแล้วไอ้นุ่ม อ่า แล้ว ให้คุณลำลงไปละ โอ้ไม่นั่นรีบไปช่วยเขาเลย ไปครับ ไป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 ผมใช้เลือกเลยดี หืม เอฟ เอามาพวกมามามา ไปไปเลยครับก็ไปครับ ไปบอกมาให้ได้นะ ฮึบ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  ฮึบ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 จึบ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 โดนเต็มเต็มเลย ฮึบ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  ฮึบจึบจึบเออเออเอาผ้าดาวร้อยเอาผ้าดาวพลาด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  พลาดพลาดท่าพลาดท่ามันผมบอกเออผมเต็มเต็มเลยเพราะพวกนี้มันเร็วมากมันเร็วเร็วไปเยอะไปเยอะไปเยอะเยอะเยอะ ไปครับไปครับจึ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 บ เฮ้ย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 มันก็จะก็จะจะมามาก็จะจะเออโดนเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยมันยากเกินไปมันยากเกินไปผมไม่สามารถป้องกันไม่ได้เฮ้ย มันเร็วเกินไปผมผมไม่สามารถป้องกันไม่ได้เออไงก็แล้วเออไงแล้วแหละได้หนึ่งดาวแล้วจับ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  เนี่ย